สวัสดีครับ ทีเด็ดก่อนชก by ชี้ชัดมวยไทย วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามมวยเวทีนานาชาติรังสิต เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง ทู ฟอร์ ยู กด ยี่สิบสี่ นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผมวันนี้ชี้ชัดมวยไทยก็จะหยิบยกมาให้ชมกันถึง สี่ คู่ สี่ คู่เน้นๆ สี่ คู่เด็ดๆ สี่ คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยชี้ชัดมวยไทยขอฝากไว้ด้วย กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม แอดไซน์ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างชี้ชัดมวยไทยกับปักหมุดเอาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวชี้ชัดมวยไทยก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่หนึ่งนะครับก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงปะทะกับเจ้าเพชรวุฒิชัยกอวุฒิชัยปะทะกันในพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงวันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดเก้า ปอนด์อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรมาจากเลยชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสี่ ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงจังหวัดเลยน้ำหนักปล่อยปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม สำหรับเจ้าเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำเตะซ้ายหน้าขวาดีเลยอย่าตัวนี้ออกแข้งซ้ายได้หนักจัดจ้านหลักเหลี่ยมเชิงชกนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยนะครับสำหรับเจ้าเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกชนะไปถึงสองไฟแพ้สองไฟฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับสำหรับเจ้าเพลิงพยัคฆ์ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าเพชรวุฒิชัยกอวุฒิชัยสำหรับเจ้าเพชรวุฒิชัยวันนี้แกมาขาดไป หนึ่งจุดหก ปอนด์อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาจากบึงกาฬชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ จนถึง ห้าสิบหก ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม สำหรับเจ้าวุฒิชัยกอวุฒิชัยคลิปไฟการชกก็ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับผมเลยไม่ได้หยิบยกกันมาให้ชมแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยเข่าประเภทเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกเลยอย่างตัวนี้ข้อแข็งแรงดีวงในล็อกลัดฟัดตีก้อนเหนียวแน่นวงในมีลูกขวางหน้าป้ายหน้าด้วยนะครับผมท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยสามไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สามไฟหลังแกชนะมาเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรวุฒิชัยกอวุฒิชัย ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมานะส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ฝีไม้ลายมือและฟอร์มช่วงหลังที่ชกมาสม่ำเสมอของมุมแดงมากกว่าอยู่นะครับต้นๆผมมองแล้วว่าน่าจะดูออกห่างไปก่อนเพราะว่าฝีไม้ลายมือของเจ้าเพิงพยัคฆ์เนี่ยมันจะดูดีกว่าไปกิ๊กหนึ่งแต่ถ้าว่าบทเบียดเสียสีกันไป หากเจ้าเพชรวุฒิชัยแกเดินติดประชิดตัวไม่ถึงส่วนตัวของผมนะครับผมผมก็มองแล้วว่าอาจจะเดินไปเข้าล่องแข่งเจ้าเพลิงพยัคฆ์ได้เลยอ่ะในไฟนี้ เปิดหัวคู่แรกมายังไงผมก็ยังออกชอบไปทางมวยฝีมืออย่างเจ้าเพลิงพยัคฆ์มากกว่าอยู่นะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่สองของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมปะทะกับเจ้าพีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งปะทะกันในพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้า ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมวันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากกาฬสินธุ์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ไฟซ้อมอยู่ที่ค่าย เจ ดี มวยไทยจังหวัดกาฬสินธุ์น้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม กิโลกรัม สำหรับเจ้าดีแม็กเจดีมวยไทยยิมกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายได้หนักจัดจ้านเลยอย่าตัวนี้หลักเหลี่ยมเชิงดีมีวินาทีเป็นนาทีทองก็ไม่ไปโอกาสให้หลุดมือด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าดีแม็กเจดีมวยไทยยิมท้ายๆปลายยกนี้มีลูกอึดลูกฮึดตลอดเลยอย่าตัวนี้สี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยสี่ไฟหลังแกชนะไปถึงสามไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกก็ยังไม่ครบยกเลยสักไฟนะครับผมสำหรับเจ้าดีแม็กก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ไฟที่ห้าจะมีนับน็อกให้เราเห็นกันอีกหรือไม่ แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าพีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งสำหรับเจ้าพีรพัฒน์วันนี้แกมาขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ปอนด์อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรมาจากศรีสะเกษชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ไฟซ้อมอยู่ที่ค่าย ซี เค มวยไทยยิมกทมน้ำหนักปล่อยปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลกรัม สำหรับเจ้าพิรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยเข่าวงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นข้อแข็งแรงดีเลยอะวงในตีเข่าฟันศอกได้หนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพิรพัฒน์เดินติดประชิดตัวตลอดเลยอะขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยท้ายๆปลายยกไม่หมดไม่ยุบนี่กินแกยากเลยสำหรับเจ้าพิรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยสี่ไฟหลังยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพิรพัฒน์ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เนี่ยแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับผมสำหรับคู่นี้ ดีแม็ก เนี่ยมันจะเป็นเก่งเล็กวันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อยกับรุ่นพี่ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมจะเป็นเก่งใหญ่วันนี้ลดน้ำหนักลงไปต่อยกับรุ่นน้องก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมนะผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่กระดูกการผ่านมวยและความหนักแรงของอาวุธของเจ้าพิรพัฒน์มากกว่าอยู่นะครับต้นๆผมมองแล้วว่าน่าจะดูสูสีเพราะว่าฝีไม้ลายมือของมุมแดงเนี่ยมันก็ดูไม่ธรรมดาเลยแต่ถ้าว่าบทเบียดเสียสีกันไปผมก็ยังให้เจ้าพิรพัฒน์เนี่ยมันจะมีลูกหนักและลูกอดลูกทนมากกว่าอยู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ดูดีกว่าด้วยสำหรับเจ้าพิรพัฒน์สิเสียส่งมองแล้วว่าคู่ที่สองของรายการเนี่ยต้นๆอาจจะดูสูสีบทเบียดเสียสีกันไปน่าจะเสร็จทางด้านของเจ้าพิรพัฒน์เสียส่งนะครับคู่ที่สองของรายการออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกันคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าพิรพัฒน์สิทธิ์เสียส่ง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่สามของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างปลายฟ้าสอแสงชัยปะทะกับเจ้าลั่นนครอึ่งอุบลปะทะกันในพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าปลายฟ้าสอแสงชัยวันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ปอนด์อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากร้อยเอ็ดชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบ ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายสอแสงชัยจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักปล่อยปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม สำหรับเจ้าปลายฟ้าสอแสงชัยกางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักแรงทุกลูกเลยอย่าตัวนี้ในมีศอกนอกมีแข้งว่ากันอย่างนั้นหลักเหลี่ยมเชิงชกดีเลยชกฉลาดแก้เกมหน้างานก็เก่งด้วยต้นต้นยกนี้ไปก่อนตามตีคืนได้ยากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าปลายฟ้าสอแสงชัยสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สี่ไฟหลังแกชนะมาเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เนี่ยแกจะกลับมากู้ศรัทธาให้ตนเองได้หรือไม่สำหรับเจ้าปลายฟ้าสอแสงชัย แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าลั่นนครอึ่งอุบลสำหรับเจ้าลั่นนครวันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดสอง ปอนด์อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรมาจากอุบลราชธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายอึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม สำหรับเจ้ารั่นนครอึ่งอุบลกางเกงสีแดงแกเป็นมวยซ้ายนะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือนี่ครบเครื่องประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักแรงทุกลูกเหมือนกันเลยอย่าตัวนี้ข้อแข็งแรงดีวงในล็อกลัดฟาตีก็เหนียวแน่นหัวจิตหัวใจนี่ใหญ่เกินร้อยเลยนะครับผมสำหรับเจ้าลั่นนครท้ายๆปลายยกนี้มีลูกอึดลูกฮึดตลอดสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ฟอร์มของแกก็ทำเอาไว้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยสำหรับเจ้าลั่นนครสี่ไฟหลังยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เนี่ยเจ้าลั่นนครแกจะกลับมากู้ศรัทธาได้หรือไม่ ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมานะส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่แข้งซ้ายและฝีไม้ลายมือของเจ้าปลายฟ้ามากกว่าอยู่นะครับต้นๆผมมองแล้วว่าน่าจะนำตัวออกห่างไปก่อนเพราะว่าฝีไม้ลายมือเจ้าปลายฟ้าเนี่ยมันก็ดูไม่ธรรมดาและอาจจะดูดีกว่าไปกิ๊กนึงแต่ถ้าว่าบทเบียร์เสียสีกันไปหากเจ้าปลายฟ้ามันไม่หมดมันไม่ยุบเนี่ยผมก็ยังมองว่าเจ้าลั่นนครอาจจะเดินไปเข้าล่องแข้งของเจ้าปลายฟ้าได้เลยในช่วงท้ายๆปลายยกคู่ที่สามของรายการยังไงผมก็ยังออกชอบไปทางมวยฝีมือของเจ้าปลายฟ้ามากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดง ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ปะทะกับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีปะทะกันในพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ไปดูกันที่ฝ่ายแดงกันก่อนเลยสำหรับเจ้าศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์วันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดหก ปอนด์อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาจากมหาสารคามน้ำบ่อต้องเดียวท้องเสียชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์จังหวัดมหาสารคามน้ำหนักปล่อยปล่อยของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลกรัม สำหรับเจ้าสีมาลายเพชรเจริญวิทย์กางเกงสีน้ำเงินแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยเข่าประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอดเลยอย่าตัวนี้เดินบทเดินเบียดเสียดสีไปเรื่อยเข้าในแกเหนียวแน่นเลยนะครับผมวงในล็อกลัดฟัดตีนี่ไม่ปล่อยเลยบูดุดันเลยอย่าขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยตัวเล็กมากกว่าก็จริงนะครับผมสำหรับเจ้าสีมาลัยแต่ว่าหัวจิตหัวใจและธาตุมวยทรหดอดทนมากกว่าอย่างแน่นอนสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ครึ่งครึ่งกลางกลางแกชนะไปถึงสองไฟแพ้สองไฟฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับผมสำหรับเจ้าสีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีสำหรับเจ้าฤทธิพันธ์วันนี้แกมาลดไป ศูนย์จุดหก ปอนด์อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรมาจากสุรินทร์ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ไฟซ้อมอยู่ที่ค่ายวอวังพรมจังหวัดนครปฐมน้ำหนักปล่อยๆของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง กิโลกรัม สำหรับเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีกางเกงสีแดงแกเป็นมวยขวานะครับผมแกเป็นมวยจังหวะฝีมือนี่ครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้อย่างแม่นยำต่อยหมัดฟันศอกนี่หนักแรงทุกลูกเลยจากตัวนี้วงในล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นหมัดหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาเลยสำหรับเจ้าฤทธิพันธ์ท้ายๆปลายยกนี้มีลูกอึดลูกฮึดตลอดสี่ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยสี่ไฟหลังแกชนะไปถึงสามไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี ทีเด็ดก่อนชกสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมานะส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้นะครับผมผมยังออกชอบไปที่อาวุธหนักลุ้นนับนอกของเจ้าฤทธิพันธ์มากกว่าอยู่นะครับต้นๆผมมองแล้วว่าเข้าก่อนลุ้นก่อนได้เลยอย่าท้ายๆปลายยกหากไอ้เงินเนี่ยมันไม่หมดมันไม่ยุบผมก็มองแล้วว่าน่าจะกินไอ้เงินยากเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนี่บอกได้เลยนะครับผมว่าท้ายๆปลายยกนี่มีลูกอึดลูกฮึดตลอดฟอร์มช่วงหลังที่ชกเอาไว้ก็ชกเอาไว้ค่อนข้างที่จะดีด้วยสำหรับเจ้าฤทธิพันธ์นะครับผมคู่ปิดท้ายรายการยังไงก็มองแล้วว่าน่าเชื่อถือได้เลยคู่ปิดท้ายรายการยังไงผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี ก็จบกันไปแล้วนะครับครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกมวยมันสนั่นเมืองหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยชี้ชัดมวยไทยขอฝากไว้ด้วยกลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไรสั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืมแอดไซน์ด้านหน้าหรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างชี้ชัดมวยไทยกับปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ